รอต้อนรับเราแล้วใช่ไหมจ๊ะ กลางวันมันแค่หยอกกลางคืนมันหลอกของจริงแน่
จ่าปพันธ์กลับมาได้ยังไงก็คือรอดตายจากการถูกยิงคราวที่แล้ว ก็คือเนื่องจากสิ่งที่ยักษ์กำลังมุ่งมั่นตามหาจำเป็นจะต้องมีผู้ช่วย ก็เลยมาเจอผมอีกทีหนึ่งก็ต้องไปประจนภัยเป็นอะไรที่มันน่าตื่นเต้นมากๆ
ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆเลยนะครับ ที่ทางทีมงานเลือกเก็บตัวละครจ่าปพันธ์เอาไว้ตบมุข และเป็นคู่หูร่วมเดินทางไปกับพี่ยักษ์ในหนังธี่หยดภาค 2 เพราะมันทำให้หนังสนุกมากขึ้นโคตรๆเลย แต่ถึงแม้ว่าบทของแกจะเยอะขึ้นกว่าภาคแรกอยู่พอสมควร แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ไม่ได้รับรู้เรื่องราวของแกเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่นัก ซึ่งประวัติพื้นหลังของตัวจ่านั้นจะถูกลงลึกไว้ในนิยายสมิงเขาขวางซะส่วนใหญ่ และในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวภูมิหลังของจ่าปพันธ์ AKA จ่ามหันต์ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ
ไปดูกันนะครับ
โดยในนิยายจะเล่าว่าจ่ามหันต์เป็นเด็กลาดลี ทุย
กวนตีนขมับแม่ง
โดยในนิยายจะเล่าว่าจ่ามหันต์มีพ่อที่ติดการพนันมาก จนสูญเสียทั้งแปลงนาและทรัพย์สินทั้งหมดไปในการเดิมพัน เหลือเพียงแค่บ้านไม้ยกสูง ที่ดินหนึ่งผืน วัตถุมงคล และปืนลูกโม่โบราณที่เป็นมรดกตกทอดมาถึงจ่ามหันต์ หลังจากนั้นจ่ามหันต์ก็ได้สมัครเป็นทหารรับใช้ชาติอยู่นานเกือบ 20 ปี และได้มีโอกาสเข้าร่วมกรมทหารอาสาสมัคร ซึ่งเป็นหน่วยทหารเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือทหารอเมริกัน ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และเวียดนามใต้ ออกรบในสงครามเวียดนาม มีสมญานามว่าจงอางศึก โดยหน่วยนี้มีภารกิจในการรบเป็นหลัก ช่วยเหลือประชาชนเป็นรอง และหลังปฏิบัติภารกิจได้1 ปี ทางคณะกรรมการกองทัพบกก็มีมติเห็นชอบให้จัดตั้งกองพลทหารอาสาสมัคร หรือกองพลเสือดำ พร้อมกับบรรจุเป็นหน่วยขึ้นตรงต่อกองทัพบก และได้ส่งกำลังไปผลัดเปลี่ยนกับหน่วยจงอางศึก เมื่อวันที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2511 แต่จ่ามหันต์ก็อดได้เข้าร่วมกองพลนี้ เพราะเนื่องจากในสมรภูมิฟุกโถ ช่วงวันที่ 20-21 ธันวาคม พ.ศ. 2510 จ่ามหันต์ดันถูกแรงระเบิดอัด ในขณะที่เข้าช่วยเหลือเพื่อนร่วมรบ เป็นผลให้ร่างกายซีกซ้ายบาดเจ็บสาหัส สายตาพร่ามัวจนมองอะไรใกล้ไกลไม่ชัด นั่นก็ทำให้จ่ามหันต์จำใจต้องยอมยุติบทบาทชายชาติทหารด้วยวัย 40 ต้นๆแต่กว่าที่เขาจะตัดสินใจได้เด็ดขาด ก็ใช้เวลาอยู่นานถึง 11 เดือนเลยทีเดียว ในด้านชีวิตส่วนตัว จ่ามหันต์ได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้ำทิพย์ และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่าน้ำเพชร แต่ด้วยความที่จ่ามหันต์เลือกประเทศชาติมากกว่าลูกเมีย ตามแบบวิถีชายไทยในสมัยนั้น ที่ต้องการสร้างชื่อและฐานะด้วยการรับราชการทหาร มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของแกกับครอบครัวดูห่างเหินกันมาก โดยเฉพาะกับลูกสาวอย่างน้ำเพชรที่โกรธจนไม่ยอมคุยด้วย และกว่าที่สองพ่อลูกคู่นี้จะปรับความเข้าใจกันได้ ก็ช่วงตอนจบนิยายนู่นเลย หลังจากที่จ่ามหันต์เพิ่งออกจากราชการใหม่ๆ เขาก็ผันตัวมาเป็นหมอยาแผนโบราณ คอยช่วยเหลือชาวบ้านในละแวก ด้วยความรู้ด้านสมุนไพรที่ได้ศึกษามา และเขาก็ต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่นานกว่าจะคุ้นชิน ก่อนที่ในปีพ.ศ. 2511 พันตรีฤทธิ์สวัสดิ์วาที รองผู้บัญชาการกองพลทหารอาสาสมัคร ผู้เป็นทั้งมิตรสหายและนายเก่า จะมาขอร้องจ่ามหันต์ให้ไปช่วยล่าเสือสมิงนามว่าไอหง พร้อมกับค้นหาผู้สูญหายที่เขาขวาง เพราะสมัยก่อนจ่ามหันต์เคยลาดตระเวนแถวนั้นบ่อยๆ เลยน่าจะพอช่วยอะไรได้บ้าง และที่นั่นเขาก็ได้พบกับพลทหารหนุ่มเลือดร้อนนามว่ายักษ์ที่ลักษณะหลายๆอย่างคล้ายกับจ่ามหันต์สมัยหนุ่มๆมาก มันก็เลยทำให้ทั้งสองสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว และคอยช่วยเหลือกันและกันมานับแต่นั้น และนั่นก็คือภูมิหลังทั้งหมดของจ่าประพันธ์ที่ไม่ได้ถูกเล่าในหนังธี่หยดทั้งสองภาคครับ ซึ่งผมก็หวังว่าในหนังภาค 3 เนี่ย เขาจะเล่าเรื่องราวของจ่ามากกว่านี้อีก แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ